สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมมาเล่นกับน้องใบบัวนะคะ ใบบัวตัวน้อยๆอยู่ตรงนี้นะคะ ใบบัวแม่ใบเตยนะคะแม่แม่จ๋า วันนี้เรามีโอกาสมาเยี่ยมน้องนะคะ ดูหันหลังใจเราอยู่นะคะ ช้างอยู่นี่มีหลายเชือกนะคะ มีหกเชือกทั้งหมดหกเชือกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังไล่อาหารอยู่นะคะ ไล่สดอาหารช้างเพื่อช้างตกงานอยู่นะคะ นี่มาถ่ายให้รับชมกันนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ
อากาศดีมาก
อากาศดีมากเลย ใบบัว ใบบัวจะให้โชคแม่หมวยแล้ว ใบบัวจ้านะเออจะมาใกล้ลูกเพราะว่าโอ้ยใบบัวน้ำตาไหลด้วยนะจ๊ะ ออกก็ลูกออก อยากนอนหรือเปล่าลูก ใบบัวจ้า
ไม่ว่าเป็นไง
ใบบัวจ้า ดูน้ำตาไหล โอ้ยน่าสงสารจังเลยเด็กน้อยไปอยู่กับพี่ใบบุญไหมคะ
อยากเล่นกับพี่บุญไหม
อยากไปเล่นกับพี่ใบบุญไหมคะ โอ้หมดหมดลูกโอ้หมดหมด
มีมดมีมด
โอ้หมดนี่นี่ แม่เต็มเลยกัดแม่ สวัสดีจ้าสวัสดีเป็นแล้วสวัสดีเป็นแล้วนะคะ นี่ดูความน่ารักของน้องนะคะ น้องใบบัวตัวน้อยๆ
ไปบุญ ไปบุญตัวใหญ่
ใบบุญตัวใหญ่ใบบัวตัวน้อยนะคะ ก็ไปร่มแล้วนะคะ ไปหาแม่แล้วแม่ใบเตย
ลูกร้องเพลงเกียรตินะนี่
นี่โอ้ยอยู่ตรงนี้เอ๊ะ รออยู่นั่นแหละลูก นี่นะคะมีม้าด้วยนะคะ ม้าก็มีนะคะ ยังทำร่มยังไม่เสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อเติมให้น้องได้อยู่ทุกเชือกเลยนะคะ เนี่ยค่ะหลังคา พอได้หลบแดดหลบฝนกันก่อนนะคะโอ้ม้าเยอะมากเลยนะคะ ม้าเขาเอามาปล่อยไว้ตรงนี้ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ที่บ้านของน้องใบบัวแม่ใบเตยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ วันนี้พ่อใหญ่ขุนช้างออกมานอกสถานที่นะคะ ออกมาเยี่ยมนะคะ เยี่ยมเยียนน้องใบบัวตัวน้อยนะคะ ครับผม เอิร์ธจะไปใกล้ลูกกลัวน้องหนีบเอา น้องเอิร์ธคิดถึงใบบัวนะคะ พาน้องเอิร์ธมาเล่นกับน้อง ไม่ไปเล่นตรงนั้นเหรอลูกไหน
แม่ตรงนี้
ครับ น้องเอิร์ธอยากมาเล่นกับน้องใบบัวนะคะ วันนี้มาเอายาวิตามินซีให้น้องใบบุญด้วยนะคะ ขอบคุณไปยัง เอ่อ น้องภูเบศนะคะ ที่ส่งวิตามินซีมาให้น้องใบบัวแล้วก็น้องใบบุญนะคะ ตอนนี้มารับแล้วนะคะ มารับเอาวิตามินซีแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณในความ เอ่อ เป็นห่วงเป็นใยเนาะจากน้องภูเบศนะคะ ที่ ส่ง
มีช้างที่เชือก
วิตามินซีมาให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ
มีช้าง
เนี่ยค่ะพารับชมช้างทุกเชือกอย่ามาลูกเดี๋ยว
ช้างเยอะแยะเลย มีช้างเยอะแยะเลย
อ่ะเชือกนี้เก๋หรือยังเนี่ย
แม่ทำไมตัวนี้เหมือนพ่อขุนช้างจัง
ยังไม่เก๋นะยัง เหมือนกับ
แม่
ครับผม
ไม่ตัวนี้เหมือนพ่อขุนช้างจัง
ใช่ เชือกนี้เหมือนพ่อใหญ่ขุนช้างมากเลย โอ้ ม้ามาใกล้ๆแล้วนะคะ ช้างกับม้าอยู่ด้วยกันได้เนาะ ไม่เหมือนสวนเรา สวนวังทองช้างอยู่ใกล้ม้าไม่ได้ เหมือนพ่อใหญ่ขุนช้าง
ป๊าป๊า
เหมือนพ่อน้องใบบุญเลยเนาะ น้องเอิร์ธ โอ้ น้องเอิร์ธบอกว่าเหมือนพ่อใหญ่ขุนช้างเลย
พ่อใหญ่ขุนช้าง
เชือกนี้
พ่อใหญ่ขุนช้างมันต้องเป็นแบบนี้
ยืนจ้องเราแล้วน้องเอิร์ธ เหมือนพ่อใหญ่ขุนช้างเลย
อืม ใช่พ่อใหญ่ขุนช้างต้องก็ พ่อใหญ่ขุนช้างต้องตัวใหญ่เท่า
โอ้ม้ามาแล้วม้ามาแล้ว เขาไม่กลัวม้าเลยเนาะ อยู่ด้วยกัน โอ้ใบบัวทำอะไรลูกใบบัวตัวน้อย ทำอะไรอยากนอนหรือยังลูก
ไม่อยาก
สงสัยอยากนอนแล้วนี่
แล้วมันนอนได้เหรอ
นอนได้นี่ตรงน้องนอน โอ้ทำไมดินแข็งแท้ มีแต่หินเลยดิน
มีแต่หินมีแต่ทรายมีแต่
อืม มีแต่หินเลย ดิน ดินที่บ้านเราดินสวยเนาะ ดินนี้มีแต่หินเลย เอิร์ธออกมาลูก
นี่มีหิน
สงสัยน้องจะอยากนอนนะลูก
นี่น่าจะอยาก
นี่นะคะ พามารับชมช้างนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ
ช้างทุกเชือกเลยนะที่นี่อ่ะ
ค่ะช้างทุกเชือกอยู่ที่นี่อยู่มีอยู่หกเชือกนะคะ
ตกเชือกคือ
เชือกเลยยังไม่ได้เอาเข้าร่มนะคะ เดี๋ยวสักพักก่อนนะคะ เพราะว่าแฉะนะคะ กำลังเก็บขยะเสร็จนะคะ
ตกเชือกเยอะมากเลย มาเยอะมาก
หมาก็เยอะ ใบบัวตัวน้อยก็เล่นอยู่ตรงนี้ เออจะไปใกล้ลูก
ตัวแต่มองด้วย มองคนเรื่องนอนได้
นะเออ
อะไร
อย่าไปใกล้เยอะมันไม่ออกกล้องไม่ได้นะลูก ออกนานไม่ได้ วันนี้คนหมวยก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปด้วยภาพน้องช้างทุกๆเชือกเลยนะคะ ยังไม่ได้เอาเข้าร่มนะคะ ควาน เดี๋ยวควานจะเอาเข้าร่มนะคะ นู่นใบเตยก็ใบเตย ลาไปด้วยภาพน้องใบเตยนะคะ สวัสดีค่ะ
บ้านใบเตย